มาแล้วจ้า และแล้วเราก็ถึงแม่กำปองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้านบนเป็นหมู่บ้านแม่กำปองนะคะ หมู่บ้านในหุบเขา แต่ที่เราชอบมากๆเลยก็คือ สัญญาณเต็มเปี่ยมเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกอะไรไม่รู้ รู้แต่ว่าสวยๆ อันนี้เป็นแผนที่ที่เที่ยวนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดู ค่ะ ไปต่อจ้า ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านแม่กำปอง นี่เลยค่ะ หมู่บ้านเล็กๆในหุบเขา แต่ว่าน่าอยู่มากๆเลยนะคะ ธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นลานกางเต็นท์ด้วย บรรยากาศดีมากๆ แล้วก็หมู่บ้านเขาส่วนมากก็จะเป็นบ้านไม้นะคะ อันนี้เขาน่าจะถ่ายหนังถ่ายอะไรไม่รู้นะคะ ไปเลย ถ่ายตั้งแต่อ้อนมาเลย ตอนนี้ยังถ่ายไม่เสร็จเลยนะคะ วิ่งขึ้นวิ่งลงจ้า
อันนี้เป็นรวงผึ้งค่ะ
รวงผึ้งค่ะ อ๋อ อันนี้รังผึ้งปิ้ง นี่เลย ไส้อั่วค่ะ บ้านหิมห้วย บ้านหิมห้วย หิมก็คือริมนะคะ แต่เป็นภาษาเหนือ บ้านหิมห้วย ภาษาเหนือกับภาษาอีสานคล้ายๆกันเลย กับภาษาลาวเด้อ คล้ายๆกัน นี่ค่ะ นี่ อะไรอ่ะ นี่เลยค่ะ ตลาดนัดเคลื่อนที่ มีทุกอย่างเลยนะคะ มีทุกอย่างให้เลือกสรร ตลาดเคลื่อนที่จ้ะ ไปเลยแม่กำปอง ชอการย่าง ร้านข้าวซอยกรอยใจแม่กำปอง อ๋อ ร้านนี้นี่เอง ที่รีวิวเยอะๆ นี่เลยค่ะ เราต้องกินแล้วแหละ อีกสักหน่อยนะคะ บรรยากาศที่ร้านข้าวซอยกรอยใจนะคะ นี่ค่ะ พนักงานน่ารักพูดเพราะค่ะ ร้านอาหาร ปิด6 โมงเย็น แต่สามารถนั่งได้ นี่ค่ะ ข้างล่าง ตรงข้ามก็จะเป็น นี่เลย ที่ถ่ายรูป ส่วนมากคนจะมาถ่ายรูปที่นี่ มาเหนือกะขาดบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง ตำบักหุ่ง หิวแรง อยากกินหยังเผ็ดๆ แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิตำเผ็ดให้บ่ ลืมบอกเพิ่นจ้า อันนั้นก็เป็นไส้อั่ว บอกเลยว่าอ่อนของมักอ่อนเลย ไส้อั่ว อร่อยไหมคะ
ไข่ปาล์ม
ไข่ปาล์มก็อร่อย อารมณ์เหมือนเรากินไข่อะไรนะ ไข่ตุ๋น
เหมือนไข่ตุ๋นเลยเอาให้แฟนชิม อร่อยเหรอ
อร่อย หอม หอมใบตอง นี่ค่ะ อาหารอ้อนเอง กะเพรา หิวข้าว ดึกๆไม่มีอะไรกินเด้อ รีวิวค่าอาหารบอกเลยว่าไม่แพง ไม่แพงจริงๆ นี่ค่ะ แค่นี้เอง อร่อยมาก
มาไม่ประหยัด
ข้าวกะเพราหมูราดข้าวบอกเลยว่าได้เยอะมากๆ ถ้ากินน้อยเหมือนอ้อนนะ ต้องสั่งจานเดียวให้ใหม่กินช่วย อันนี้ทำไมน่ารักจังเล
ไปแฟนไปเรียก
ย
ไปเลยค่ะไป
อ๋อบ้านน้อยกอยใจ
แฟนชุดนี้น่ารักจัง
นี่ไงเราได้แล้ว
เออ
ที่ใส่
โอเค อืม คือรถซิ่งตัวแรงของเราพาเราขึ้นมาจนถึง
นี่
เรือนอ้ายอู๊ด บรรยากาศดีมากทุกคน เรือนอ้ายอู๊ดบ้านพักแม่กำปอง ไปเลยจ้า ตามไปเลย วิวแบบดีมากทุกคน
วิวดีมากเลย ขึ้นบ้านค่ะ
เอาถือนี่ให้
กรุณาถอดรองเท้า บอกเลยว่าที่เขาทำความสะอาดดีมาก ไม่มีฝุ่นเลยนะ เวลาเดินมา โอ้สบายดี
ให้กล้องเป็นมัวๆปะ นี่ไงห้องพักของเรา เปิดเลยจ้า
อยู่ตรงนี้
ว้าว
นี่เลย
ห้องนอนของเราเป็นสไตล์แบบโฮมสเตย์นะจ๊ะ โฮมสเตย์ ดีมาก
มาดูด้านนอกค่ะ
ๆ วิว ได้ยินเสียงน้ำตกไหม เสียงน้ำตกนี่คือ ดีมาก ธรรมชาติสุดๆ ตอนนี้อากาศเย็นแล้วนะ น่าจะสักประมาณ 20 องศาได้เย็นมาก
อากาศเย็น นอนไม่ต้องเปิดแอร์
ใช่ ที่พักไม่มีแอร์นะทุกคน
ทุกคนจ๋า อ้อนเอาเสียงลำธารมาฝาก บรรยากาศดีมาก ที่พักของเรานะคะ ข้างใต้จะเป็นลำธารนะคะ แล้วก็ อากาศ เย็นนิดนึง น่าจะประมาณ 20 องศา ไม่ต้องเปิดแอร์ เปิดพัดลมก็ได้ห่มผ้าแล้วนะคะ ประมาณ 6 โมงนะคะ ที่ร้านทุกร้านนะคะ ร้านอาหารทุกร้านปิดหมด นะคะ 6 โมงเย็นนะ แล้วก็เขาจะเปิดอีกที 6 โมงเช้า ฉะนั้นแล้วใครจะกินอะไรต้องรีบซื้อ ใครจะตุนอะไรไว้ซื้อกลับมาที่ห้องได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็คือเงียบกริบหมดแล้วนะ ทุ่มหนึ่งค่ะ ณ ตอนนี้ทุ่มหนึ่ง โอเคนะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้วันแรกในทริปแรกของเราก็คือ ที่แม่กำปองไปแล้วค่ะ พรุ่งนี้มาเจอกันค่ะว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้างเนาะ